สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิแม่หญิงนะครับอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับอุ้ยโยเจอจระเข้อยู่ข้างหลังนะระวังนะ เฮ้ย อะไรจะไปไหนอะ อันนี้เป็นจระเข้รูปปั้นนะครับถ้าเป็นของจริงเนี่ยเด็กๆห้ามเข้าใกล้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู ที่เชียงใหม่ซูควาเรียมนะครับเป็นสัตว์ทะเลนะครับไปดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับลุย ฮะ ตรงนี้มีเต่าอยู่เหรออู้เต่ายักษ์ อุ้ยตรงนี้มีเต่ายักษ์เดี๋ยวเราไปดูเต่ายักษ์กันครับ เราไปดูเต่ายักษ์กันครับโอ้โห นี่เต่าซูคาต้าตัวใหญ่นะครับโอ้โหกำลังกินผักเลยนะครับผักเยอะมาก มีอยู่สี่ตัว โอ้ตัวใหญ่มากเลยน้องภูมิ นี่เขาบอกห้ามยื่นมือเข้าไปเด็ดขาดนะครับอ่าตอนนี้น้องภูมิแม่หญิงเข้ามาข้างในแล้วเหมือนเราเข้ามาในถ้ำเลยอะ ไปเร็ว เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับ โอ้ทางเดินเหมือนเราเข้าถ้ำเลยอะ เข้าไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะเจอตัวอะไรบ้างนะครับ โอ้โหเราเริ่มเจอปลาตัวใหญ่แล้วนะครับ โอ้โห
มันหงายท้องเหรอ
เฮ้ย ปลาหงายท้องเหรอภูมิ
เฮ้ยมันยังไม่ตายนะแต่มันหงายท้องอะภูมิ
ปลาทำอะไรอะภูมิปลาทำอะไรเนี่ย ปลามันทำอะไรอะ มันปล่อยตัวเหรออุ้ย
ปลาไหลเหรอปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะมันมีหลายอย่างนะเนี่ยนะ โอ้โห
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ตัวเมื่อกี้ที่นอนชื่อปลาอะไร
ปลาไหลสะแงะ
ปลาไหลสะแงะอ๋อปลาสะแงะ นี่นะเราเจอปลาสะแงะด้วยนะครับ ตัวใหญ่มากอันนี้ปลาอะไรครับน้องภูมิ ตัวใหญ่เหมือนกันนะน่ะ อันนี้ปลาปลาปอดแอฟริกันตะวันตก โอ้เราต้องหาปลาฉลามไม่เจอไป ดูปลาตรงนี้ตัวอะไรอะปลาตัวใหญ่เลยภูมิ ปลาอะไรเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มาก
โหภูมิดูปากมันสิลูก
ปากมันแหลมเลยอะ
เนี่ยตัวสีดำอะ
นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ตัวนี้มาเต็มเลย ตัวใหญ่มากเลยน้องภูมิ เหมือนปลาดุกนะ
อ่าตรงมันใหญ่
ไปไปเราเข้าไปกันต่อครับ เฮ้ยตอนนี้เรามาเจอปลากระเบนครับตัวสีดำนี่นะครับ อุ้ยเดี๋ยวมันหลบมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วภูมิโอ้โหดูดิ มันอายแล้วว่ามันหลบตรงเสาอะเอาตอนนี้เราต้องเข้าอีกถ้ำหนึ่งนะครับ น้องภูมิต้องระวังนะรอด้วย เออมันเป็นถ้ำไดโนเสาร์ มันมีไดโนเสาร์หรือเปล่า
นี่มันเป็นงูอ่ะใช่ไหม
ไหน
เห็นไหม
อุ้ย สีมันเหมือนกับใบไม้เลยภูมิ เหมือนกับกิ่งไม้เลยอะเนี่ย โอ้ย เอ้า เราเจออะไรเนี่ยภูมิแมงมุมยักษ์ แมงมุม ทารันทูล่า อย่าไปจับเจอแมงมุมอ่ะ เฮ้ยเจอแมงมุมในถ้ำนะเนี่ยออกมาไกลๆแล้วไปเราไปกันต่อ นี่ตอนนี้เจอกิ้งก่ายักษ์นะครับ นี่กิ้งก่ายักษ์หลับอยู่น้องภูมิมาเจอตัวอะไรครับตรงนี้
ดาว
เป็นปลาดาวนะครับปลาที่เหมือนดาวนะ ดูดิเหมือนดาวเลยอ่ะ นี่เขาเรียกปลาดาวน้องภูมิ
ตัวอะไรอ่ะ เหนียวเลยเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
ก็ปลาดาวเหมือนกันแหละ
นี่ไง ดาวหมอนปักเข็มตัวนี้ชื่อดาวหมอนปักเข็ม ตัวนี้ดาวทะเล
อันนู้นปิงนะสีดำอะเนาะ
เออโอ้ปิงทะเลเหรอ
ปิงทะเลอ่ะ
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ ไป
ไปลูก